สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผมแซมมีแคมรี่ 2.5 ไฮบริดมาแนะนำ1คันนะครับผม สำหรับเจ้าคันนี้เป็นรถปี 2025 นะครับผมฟังไม่ผิดครับปี 2025 นะ เลขไมล์เพียง 278 กิโลเมตรเท่านั้นเอง รถเพิ่งเข้ามาเลยนะครับผม เป็นรุ่น Smart นะครับ คันนี้เป็นรุ่น Smart นะ ค่าตัวป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ 1,475,000 บาทนะครับผม ส่วนถ้าเป็นมือ 2 ต้องลุ้นราคากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะจบอยู่ที่เท่าไหร่นะ รถเพิ่งเข้ามาเลยนะ แซมรีบมาทำคลิปวิดีโอ ให้ลูกค้าได้รับชมก่อนเลยนะ ตอนนี้คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ แซมเช็คในระบบแล้วยังไม่มีการติดจองนู่นนี่นั่นอยู่นะครับผมก็ต้องลองลุ้นกันว่า ราคามาแล้วจะติดจองจากข้างในระบบ อีกหรือเปล่านะ แต่ณวันนี้ ยังไม่ติด booking นะครับผมยังไม่ติดจองใดๆทั้งสิ้นนะครับผม นี่เลย กลิ่นใหม่ยังมีอยู่เลยนะครับผมข้างในเนี่ยกลิ่นใหม่อยู่เลย นะ สวยมากครับ สวยมากนะ ดูไฟหน้าก่อนเนี่ยโอ้ สวยจริงๆ มาพร้อมเซ็นเซอร์หน้า 4 จุดข้างหลังอีก 4 จุดนะ 2.5 ไฮบริดนะครับผม เครื่องยนต์ 227 แรงม้านะ นี่คือสตาร์ทรถอยู่นะ นี่คือสตาร์ทอยู่นะฮะ เนี่ยดูเดิมๆจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเดิม นี่ ซอกในแล้วก็ตัว R ชัดเจนนะนี่ ดูตะเข็บเห็นไหมเนี่ย เล็บจิกไปนะนุ่มมากนะเนี่ยรอยอาร์คอะไรชัดเจนมากนะครับ ดู นี่ตาไก่เนี่ย ถ้าเดิมๆจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ย ชัดเจนมากเดิมนะครับ ไล่มาเลยนี่ มีซอกด้านในนี่ ตัว L นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ เบ้าโช้คตรงนี้จะเป็นเห็นไหม 8L อีกฝั่งหนึ่งต้องเป็น 8R นะ นี่ เดิมมากๆนะครับ สวยๆเลยนะเห็นไหมนี่ เนี่ยเห็นไหม ดูด้านในนะครับ เราต้องแง้มฝั่งนี้ด้วย นะแง้มดูเห็นไหมสวยแล้วก็เนี่ย 8R นะครับผม อ่ะ ดูนี่ คันนี้ไม่มีหลังคาซันรูฟนะใครหาแบบไม่มีหลังคาซันรูฟก็ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับผมมา ยางขอบ 17 นิ้วของ Bridgestone นะครับนี่นะขอบ 17 นิ้วของ Bridgestone ปี 25 นะครับ ยางใหม่มากนะครับ ปี 25 นี่นะดู ภายในเบาะหนังสีดำเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ นี่ เห็นไหม นี่ดู ปีกเบาะดูไม่ล้มเลยนะเบาะไฟฟ้า นะดูสติกเกอร์มอกชัดเจนมากนะครับ เนี่ย ซอกเซิร์กด้านในสวยมากนะครับผมนี่ เนี่ยแผงข้าง กระจกไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ กระจกด้านข้าง อัตโนมัติทั้ง 4 บานนะครับผม เนี่ยดู สวยมากนะ แล้วก็ปรับ สูงต่ำของไฟหน้าได้จากภายในเลยนะครับผม นี่นะเนี่ยต่างๆ นี่คือม่านด้านท้าย เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังม่านนะ นี่ก็ ฝาถังน้ำมัน ฝากระโปรงหลังนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะ มาเดี๋ยวดูเลขไมล์ก่อน 278 กิโลเมตร ที่ใช้งานไปนะครับผมคันนี้ ดูไมล์น้อยมาก 278 เท่านั้นเองนะ หน้าจอ 12.3 นิ้วนะครับผมเป็นระบบสัมผัสนะนี่ เนี่ยระบบสัมผัสต่างๆนะครับผม มาพร้อมกล้องถอยนะให้ดู กล้องถอยนะ ปรับได้ นะครับ แอร์ก็เป็นแบบอัตโนมัตินะ กดอัตโนมัติเป็นแบบ Dual Zone นะครับผมเนี่ย นี่แบบ Dual Zone แยกซ้ายขวานะครับผมนี่ก็ on off นะ จะมีช่องเสียบตัว อันนี้จะเป็น Type C แล้วนะครับผมนี่เป็น Type C แล้วนะ ไม่ได้เป็น USB นะ เป็น Type C แล้วทั้งหมด นะ เป็น Type C แล้วนะครับผมนี่ กุญแจรีโมทก็ครบเลยนะครับ2ชุดนะ อันนี้จะเป็นในส่วนนี่จะเป็นไวน่าจะเป็น Wireless Charge นะครับผม นี่ก็ช่องใส่ของใส่แก้ว2ตำแหน่ง เบรกมือไฟฟ้านะครับ EV Mode เบรกมือ Auto Hold มีปรับโหมดนี่ลองกดดูถ้าเป็น Eco Mode ปุ๊บน่าจะขึ้นสีเขียวๆเห็นไหม Eco Mode Normal สีฟ้า Sport สีแดงๆนะครับผมนี่ พวงมาลัยก็เป็น Multi Function นะครับ แล้วก็มี Cruise Control ด้วยนะครับผม <coughs> คิดว่าน่าจะเป็น Adaptive Cruise Control แล้วล่ะนะครับผมนะ น่าจะใช่ละ ลองเปลี่ยนโหมดกัน กดเปลี่ยนโหมดวิทยุตามนี้เห็นไหม เยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ที่เท้าแขนก็เป็นแบบหนังนะครับ ตรงเกกลาง มีช่องเสียบกล้องบันทึกหน้าด้วย 12 โวลต์อยู่ด้านในนะครับผม ดูสำเนาเล่มก่อน ปี 2025 นะครับผม 2,500 ซีซี 227 แรงม้านะครับผม กิฟมากนะ กิฟจริงๆนะ ส่วนคอนโซลเนี่ย จะเป็นสีดำเงา piano black นะนี่สีดำเงา piano black เนี่ยสวยมากเลย นะ แล้วก็จะมีเหมือนโครเมียมตรงนี้นิดนึงนะ ไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ กลิ่นใหม่ยังได้กลิ่นอยู่เลยนะครับนี่ที่ม่าน บังแดดเห็นไหมพลาสติกยังไม่แกะเลย เนี่ยพลาสติกยังไม่แกะเลย ใส่แว่นต่างๆนี่ไฟ LED นะโอ้สวย ขออนุญาตไม่ดึงเนาะเดิมแน่นอน 1,000,000%นะครับ มา ดูเบาะหนังมีคนนั่งบ้างหรือเปล่าคะเนี่ยเหมือนไม่มีคนนั่งเลย นะ ดูที่เท้าแขนก็ใส่แก้วได้2ตำแหน่ง แล้วก็เวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังม่านตัวนี้ก็จะ ปรับลงมานะ นี่ไฟ LED ไม่มีซันรูฟนะครับผมเนี่ยดู แอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังแล้วก็อันนี้จะเป็นช่องเสียบตัว Type C เช่นกันครับที่ชาร์จสำหรับผู้โดยสารด้านท้ายนะ จะมีม่านอยู่ด้วยนะครับม่านสำหรับผู้โดยสารตอนหลังเพิ่มความเป็นส่วนตัวนะ ครับผมรอลุ้นราคานะครับรอลุ้นราคานะ ป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ 1,475,000 บาทนะครับผม มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลัง 4 จุดนะครับพร้อมกับกล้องหลังจากโรงงานนะนี่ มาลองดูท้ายหน่อย เป็นโช้คนะโช้คอัพนี่ เดิมมากๆเดิมจริงๆลองดูอีก เนี่ย เดิมนะครับเนี่ยเดิมๆเลยจริงๆซอกเซิร์กเซิร์กสวยงามมากนะครับ ดูด้านใน เดิม เนี่ย รุ่นใหม่ๆจะไม่มีล้ออะไรแล้วนะครับจะเป็นน้ำยาฉุกเฉินเนี่ย น้ำยาฉุกเฉินนะครับผม เนี่ยกล่องเกิงต่างๆนะครับ นี่ ดูเห็นไหมแต่ก็จะมีช่องใส่ล้ออะไรอยู่นะแต่ว่าเจ้าจากโรงงานจะไม่มีเห็นไหม ยาแนวจากโรงงานต้องเป็นสีครีมนมแบบนี้นะสีรองพื้นด้านในต้องไม่เงานะครับต้องเป็นแบบนี้ นะครับผม เนี่ยดูนี่ ยาแนวแบบนี้นะรอยอาร์คชัดเจนนะครับชัดเจนนะ เดิมสนิทเดิม ไม่รู้จะเดิมยังไงแล้วนะครับ ไฟท้ายสวยงามนะ มีไฟตัดหมอกด้านหลังนะครับอยู่ด้านขวานี่คือไฟตัดหมอกนะครับผม ฝาถังน้ำมันนิดนึงนี่ นะครับ ถ้าเกิดมีอุบัติเหตุหรือทำสีมาเนี่ยตรงฝาถังน้ำมันเนี่ยเราดูได้เลยนะมันจะเป็นชั้นสีจะเป็นชั้นนะครับผม นะครับ สวยจริงนะครับ สวยงามมาก สวยเลยสุดๆนะครับผม เดี๋ยวลองดูสำเนาเล่มชัดๆหน่อยเพอมันอยู่ในพลาสติกเนาะ อ่ะเดี๋ยวดูชัดๆอ่ะชัดๆเลย ปี 2025 นะครับผม 227 แรงม้า 2,500 ซีซีนะครับ เหมือนเดิมครับอาคเนแคปิตอลนะครับผม ภาษีปีละ 9,696 บาท อันนี้คือในนามบริษัทในนามนิติบุคคลนะครับ ซื้อคนเดียวก็ หาร 2 นะครับ ซอกสวยอ่ะ เดี๋ยวแซมให้ดู ปี 25 นะครับ แท้ๆนะครับ April 25 ใหม่มาก ไม่รู้ว่าหลุดมายังไงเนาะ ก็เดี๋ยวลองดูราคานะครับผมณตอนนี้ราคายังไม่มานะครับ คิดว่าน่าจะอีก ภายในสัปดาห์นี้ไม่แน่ใจว่าจะมาทันหรือเปล่านะครับผม ใครสนใจยังไงก็ลองโทรหาแซมก่อนได้นะครับผม รถคันนี้จอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับ ติดกับไบเทคบางนานะ สวยๆเลยมีคันเดียวครับ1คันถ้วนๆนะครับผม รอราคานิดนึงนะ ส่วนใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็ลองโทรมาหาแซมได้เลยนะ ที่เบอร์ 086 354 3692 นะครับผม เดี๋ยวแซมส่งรูปให้ดูกับรายละเอียดรถรุ่นให้นะครับผม โอเค ฝากคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคันนี้ไปแล้วทุกคน สวัสดีมากๆครับ สวัสดีครับ